อี พี นี้เราอยู่กันที่จ๊อดแฟร์แดนเนรมิตเพื่อนๆมาเดินเที่ยวเดินเล่นแล้วก็มาเดินหาของกินเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่เขามาเปิดใหม่นะคะ ร้อนๆอย่างนี้เลย อือหือ เนื้อดีมากๆเลยค่ะคุณพี่ นี่ทุกคนดูชิ้นละสิบห้าบาทคือแบบ อือหือจัดเต็มมาก อืม อืมร้อนๆเลยอ่ะ อือหือ อืม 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 สวัสดีนะคะทุกคน อี พี นี้เราอยู่กันที่จ๊อดแฟร์แดนเนรมิตนะคะครั้งแรกนะคะที่จะมีโอกาสพาเพื่อนๆนะคะ มาเดินเที่ยวเดินเล่นแล้วก็มาเดินหาของกินตลาดนัดจ๊อดแฟร์นะคะทุกคนเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่เขามาเปิดใหม่นะคะเพื่อนๆคนไหนที่มาแล้วบ้างหรือว่าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้มานะคะ ทุกคนสำหรับ อี พี นี้ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ด้วยนะคะทุกคนแล้วก็มาดูนะคะว่าร้านไหนที่น่าสนใจแล้วก็มีร้านไหนเด็ดร้านไหนอร่อยนะคะ ทุกคนฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะคะตามไปดูบรรยากาศด้านในกันเลย นี่ค่ะทุกคนหลังจากที่เดินเข้ามาคือแบบนี่เห็นไหมเป็นปราสาทค่ะทุกคนอาจจะเป็นความทรงจำในวัยเด็กของใครหลาย ๆ คนนะคะเพื่อนๆคนไหนที่เคยมาบ้างคะตอนนี้คือเมื่อก่อนนะคะ สถานที่ตรงนี้ที่คือเป็นสวนสนุกค่ะทุกคนแบบเขายังเก็บสัญลักษณ์ตรงนี้ไว้อยู่เป็นปราสาทนะคะ ทุกคนคือแบบสวยมากๆแล้วคือบรรยากาศตอนนี้ตอนที่เรามาคือประมาณสี่โมงเย็นค่ะ ทุกคนคือบรรยากาศคือภายในคือคนไม่ค่อยเยอะด้วยนะคะเพื่อนๆคนไหนที่แบบอยากจะมาถ่ายรูปนะคะ ทุกคนแล้วก็มาเดินดูบรรยากาศหัวค่ำนี่คือแบบอากาศดีนะคะเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆนะคะ ไปดูบรรยากาศด้านบนนะคะ บนปราสาทนะคะ ว่าจะเป็นยังไงไปกันเลยค่ะ นี่นะคะ ทุกคนบรรยากาศด้านบนก็สามารถมาถ่ายรูปได้นะคะ บนปราสาทค่ะ ทุกคนคือแบบมองลงไปเห็นวิวด้านล่างเลยอย่างนี้เลยนะคะ ทุกคนเพื่อนๆคนไหนที่แบบมีโอกาสลองเดินขึ้นมาได้นะคะ นี่สวยมากๆเลยค่ะ โอ้ยทุกคนบรรยากาศตอนนี้คือมาตอนนี้ก็ต้องทำใจนิดนึงค่ะ เพราะว่าช่วงนี้คือร้อนมากๆคืออากาศดูดิแบบโอ้โหเหงื่อเต็มอ่ะแต่ถ่ายรูปสวยจริงๆนะคะเพื่อนๆคนไหนที่แบบมาอย่างเงี้ยก็มาหาถ่ายรูปแล้วก็มาเดินหาของกินค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปเดินดูนะคะ ว่ามีร้านไหนเปิดแล้วแล้วก็มีร้านไหนที่น่าทานนะคะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศด้านในกันเลยค่ะ นี่นะคะทุกคนพอมาถึงเนี่ยอากาศมันร้อนจริงๆเดี๋ยวยังไงขอทานน้ำก่อนนี่ค่ะทุกคนเป็นน้ำเป็นพวกชากาแฟแล้วก็พวกโอเลี้ยงพวกอะไรก็มีนะคะมีหลายอย่างมากๆเลยร้านอยู่ตรงบริเวณในซอยนะคะทุกคนเดินเข้ามาก็เจอเลยตอนประมาณสี่โมงห้าโมงนี่ร้านกำลังเปิดนะคะทุกคนก็แวะมาเดินดูได้นะคะแต่ยังไงขอทานน้ำก่อนคือร้อนมากๆค่ะทุกคนตอนนี้ นี่ค่ะทุกคนได้มาแล้วน้ำขอกินน้ำก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยมาเดินถ่ายอีกตอนประมาณแบบสักทุ่มสองทุ่มนะคะทุกคนคือตอนนี้อากาศมันร้อนมากๆคือเดินไม่ไหวจริงๆค่ะทุกคนนี่ร้านก็กำลังเปิดด้วยนะคะเดี๋ยวจะมาดูว่าร้านไหนที่น่าทานค่ะทุกคน สดชื่นค่ะทุกคนแก้วละหกสิบบาทนะคะเป็นชามะนาวนี่ นี่นะคะทุกคนกุ้งแม่น้ำตัวเบ้อเร่อเลยโอ้โหดูดิ ตัวใหญ่มากอือหือ อากาศเริ่มเย็นแล้วตอนนี้ก็ประมาณห้าหกโมงแล้วเนาะก็เดินดูบรรยากาศด้านในค่ะทุกคนว่ามีร้านไหนที่น่าทานนะคะตอนนี้คือแบบ คนเยอะมากคือพอตกเย็นนะคะตอนนี้คือคนเยอะมากๆนะคะก็มีหลายร้านที่กำลังเริ่มเปิดแล้วนะคะทุกคน บ้าบินขายยังไงคะ
ขายกล่องละหกสิบบาทครับ
เปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ
เปิดตั้งแต่ประมาณบ่ายสี่โมงครับถึงห้าทุ่ม
สี่โมงถึงห้าทุ่มนะคะ นี่ได้มาแล้วค่ะทุกคนขนมครกบ้าบินนะคะยังไม่ได้ทานเนาะเรากำลังเดินดูอีกค่ะมีหลายๆร้านมากเลยนะ อืม อากาศตอนนี้คือทุกคนโอ้โหร้อนมากๆคือตอนนี้กำลังเดินดูอยู่นะคะว่าจะทานอะไรคือแบบร้านอาหารที่เป็นนั่งทานค่ะคือมีเยอะมากๆเลย นี่นะคะทุกคนมีหลายอย่างนี่ก็เป็นขนมหวานนะคะ แล้วก็เป็นบาร์บีคิวนะคะทุกคนดูน่าทานมากเลยอ่ะ เห็นไหม กำลังเริ่มเปิดกันหลายร้านมากๆเลยนะคะตอนนี้ อันนี้ก็เป็นบาร์บีคิวนะคะ ร้านนี้เป็นร้านชูชีค่ะทุกคนโอ้คนเยอะมากเลยทุกคนคุณน่าทานมากๆเลยค่ะตอนนี้ดูดิ อืมมาค่ะทุกคนต้องลองทานทุกคนแซลมอนนะคะชิ้นละสี่สิบบาทคูชิ้นใหญ่มาก นี่ ทุกคนน่าทานมากๆเลยค่ะอือหือ คือแบบน่าทานมากๆแล้วอย่างคือชิ้นใหญ่มากๆเลยค่ะทุกคนมีทั้งชิ้นละยี่สิบบาทแล้วก็ชิ้นละสิบบาทนี่ค่ะทุกคนดูแซลมอนสินี่แล้วก็ดูดิ นี่นางทานน่าทานมากอือหือ คนดูดิปลาไหลเป็นชิ้นอย่างนี้เลย อือหือ นี่นะคะทุกคนดูแซนด์วิชไข่หวานคือน่าทานมาก ชิ้นละเท่าไหร่ครับ
สิบห้าบาท
นี่ทุกคนดูชิ้นละสิบห้าบาทดูแบบ จัดเต็มมากดูเยอะคนไหนที่แวะมาก็อย่าลืมแวะมาทานนะคะ ร้านเจ้าสัวดีดีชูชินะคะ ทุกคนคือน่าทานมากๆคือแบบชิ้นใหญ่มากๆนี่นะคะ ทุกคนร้านนี้คือน่าทานมากๆเลยแม่ค้าน่ารักมากเลยนี่ร้านชื่ออะไรคะคุณพี่
มันเป็นเกี๊ยวฝากร้านด้วยนะคะไม้ละสามสิบเก้าค่ะอะไรดีคะ
ราคาอะไรยังไงบ้างคะ ร้านอยู่ตรงไหนคะคุณพี่
อันนี้อยู่ เอฟ สี่ ยี่สิบห้า
เอฟ สี่ ยี่สิบห้านะคะ
เป็นโซนเลนหลักตรงกับปราสาทเลยค่ะ
อืมเนี่ยค่ะทุกคนบริเวณตรงข้ามอย่างนี้เลย ก็เดินเข้ามาได้นะคะ ของขายเยอะมากค่ะทุกคนตอนนี้คือสี่ห้าโมงตอนนี้ร้านกำลังเปิดกันแล้วนะคะ อืมมีหลายรสมากว่ามีรสอะไรบ้างคะคุณพี่แนะนำเลย
ปาปริก้าหม่าล่าโนริชีสพิซซ่าบาร์บีคิวต้มยำซาฟีนข้าวโพด hot spicy
อันไหนแบบทานกันเยอะ
รส ก็จะเป็นบาร์บีคิวเนาะ
เอาบาร์บีคิวเอาให้ชิ้นหนึ่งค่ะ ทุกคนฝากด้วยนะคะไว้มาทานได้นะนี่ ของขายก็เยอะมากตอนนี้คือเต็มไม้เต็มมือมากเลยค่ะ หูลูกขายยังไงคะคุณพี่
หูลูกขายเอ่อสตรอเบอรี่ล้วนขายไม้ละหกสิบครับ แล้วก็รวมไม้ละสี่สิบนะครับ
อือหือ
เป็นองุ่นไซมัสนะครับ แล้วก็องุ่นแดง สตรอเบอรี่เป็นสตรอเบอรี่เกาหลีนะครับกรอบๆไม่เหนียวติดฟัน
อืม
ถ้าเหนียวติดฟันสามารถเปลี่ยนได้นะครับ
นี่ฝากร้านด้วยนะคะทุกคน คุณฟังคนไหนที่แวะมาก็อย่าลืมแวะมาทานนะคะ บริเวณด้านหลังตลาดนะคะ ก็มีมุมให้เราสามารถนั่งทานถ่ายรูปได้ค่ะทุกคนวิวดีมากๆอากาศดีมากเลย ทุกคนดูบริเวณด้านหลังดิ ตรงนี้น่ะ นู้นเป็นวิวให้เราถ่ายสามารถถ่ายรูปได้คือดีมากๆเลย ดูดิสวยมากๆเลยค่ะเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูนะคะ นี่ทุกคนดูดิอากาศดีมากๆเลยค่ะ ตอนนี้เดินไปถ่ายรูปได้ค่ะ ทุกคนดูดิ สวยมากๆเลยอ่ะ ฝากร้านได้เลยค่ะคุณพี่ร้านชื่ออะไรคะ
แป้งดำค่ะ
แป้งดำร้านอยู่ตรงไหนคะ เอฟ ยี่สิบเก้านะคะไปเอามาทานได้นะคะเพื่อนๆคนไหนที่อยู่แถวนี้นะคะนี่เป็นขนมอะไรคะ
เป็นไข่นกกระทามันม่วงมันส้มจ้ะ
นี่มันเป็นมันม่วงแล้วก็ขนมเบื้องนะคะ คือน่าทานมากๆขายยังไงคะชุดละเท่าไหร่คะคุณพี่
ไข่นกชุดละสี่สิบบาท
ชุดละสี่สิบบาทนะคะน่าทานมากๆเลยเพื่อนๆคนไหนที่อยู่แถวนี้คืออยากจะทานแวะมาได้นะคะ อืมดูสิ แบบนี้เลยนะคะ ทุกคนคือน่าทานมากๆนี่ทุกคนเป็นมันม่วงอย่างนี้เลยน่าทานมากสดๆอย่างนี้เลยค่ะทำแบบร้อนๆอย่างนี้เลยค่ะขออนุญาตชิมนะคะ ทุกคน อืม อืมร้อนๆเลยอ่ะอืม อืม สดๆเลยค่ะทุกคนดูดิมันม่วงแบบ เต็มๆอย่างนี้เลยค่ะอือแวะมาได้นะคะ ทุกคนอย่าลืมนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ อืมอร่อย นี่ค่ะทุกคนยังมีอีกหลายร้านนะคะ ตอนนี้กำลังเปิดร้านกันอยู่เลยคือของขายเยอะมาก นี่ แวะมาทานได้นะคะเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะทานนะคะ ของขายเยอะมากค่ะตอนนี้ นี่ กุ้ยช่ายทอดก็มีนะคะคุณ นี่นะคะ ทุกคนลุยสวนจนฟินนะคะ
น้ำจิ้มรสเด็ดนะคะ
ที่
ราคาตามป้ายเลยค่ะ มีสิบสองไส้สองหน้านะคะ
น
อร่อยี่ค่ะน้ำจิ้มรสเด็ดนะจ๊ะ
ค่ะทุกคนเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะทานแวะมาได้นะคะเป็นลุยสวนนะคะ
ใช่ของรส
ชิ้นละสิบ สิบห้าบาทนะคะ ราคาเริ่มต้นเนาะ
ใช่ค่ะ
ร้านอยู่ตรงเอฟ
ค่ะ
สี่ ยี่สิบสี่ นะคะ
ใช่
เปิดทุกวันตั้งแต่สี่โมงถึงห้าทุ่มนะคะ แวะมาอุดหนุนได้นะคะ ค่ะยังไงบ้างคะคุณพี่
ไม้ละสิบบาทเลยค่ะ ทุกรสชาติมีทั้งหมดสี่รสชาติค่ะ
ไม้ละสิบบาทนะคะ มีรสชาติอะไรบ้างคะ
มีต้นตำรับพริกไทยดำหม่าล่าเกาหลีค่ะ
อืม ร้านเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ
สี่เอ่อสี่โมงเย็นค่ะ จนถึงเที่ยงคืนเลยค่ะ รอลูกค้าอยู่เลยค่ะ
สี่โมงเย็นจนถึงเที่ยงคืนนะคะ ทุกคนคือดูน่าทานมากๆไม้ละสิบบาทนะคะ
ใช่ ของเราจะย่างให้ลูกค้าใหม่นะคะทุกครั้งที่มีการสั่งซื้อนะคะ
อืม ฝากร้านนิดนึงค่ะ ร้านอยู่ตรงไหนคะ
ค่ะ ร้านอยู่ที่ซอย เอฟ สาม ล็อกยี่สิบสามค่ะ
นี่ทุกคนน่าทานมากๆเลย นี่ค่ะทุกคนไม้ละสิบบาทนะคะ ราคาไม่แพง ขอชิมค่ะ รสชาติจะเป็นยังไง ร้อนๆอย่างนี้เลย อืม อืม เนื้อดีมากๆเลยค่ะคุณพี่ ทุกคนเนื้อหอมหวานแล้วก็แบบเนื้อติดมันอย่างนี้เลยอ่ะ อร่อยค่ะทุกคน อืม อือหือ พลาดไม่ได้นะคะ ทุกคนมาจ๊อดแฟร์ตรงแดนเนรมิตนะคะ แวะเดินเข้ามาได้ค่ะ แล้วก็ราคาไม่แพงมาละสิบบาทเองค่ะ ฝากร้านด้วยนะคะ
ไว้มาทานออเด้งได้นะคะ เริ่มต้นที่ ห้า บาทเท่านั้นค่ะสี่ไม้หรือไม้เดียวก็ได้เรามีผักลวกฟรีแล้วก็น้ำจิ้มงาหม่าล่าด้วย
นี่ ร้านอยู่ตรงไหนคะ
อยู่ เอฟ สี่ทับหนึ่งสี่
นี่นะคะ ทุกคนร้านย่างถ่านนะคะคุณนี่ทุกคนคือหน้าตาเป็นแบบนี้ ดูดิสวยงามคือน่าทานมากเลยอ่ะเพื่อนๆคนไหนที่แวะมาก็แวะมาอุดหนุนได้นะคะ นี่นะคะขออนุญาตชิมนะคะ นี่ก็จะเป็นเนื้อนี่อย่างนี้ค่ะทุกคนร้อนๆเลยนี่ อืมอร่อยนะคะ ทุกคนก็แวะมาอุดหนุนได้นะคะห้าโมงจนถึงเที่ยงคืนนะคะ แวะมาอุดหนุนได้นะคะ ฝากไปด้วยนะคะพยายามถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูกันว่ามีร้านไหนที่กำลังเปิดนะคะแล้วตอนนี้คือแบบของขายเยอะมาก แวะมาอุดหนุนได้นะคะ ทุกคนตอนนี้คือแบบร้านกำลังเปิด นี่ค่ะทุกคนหลังจากที่เราเดินไปหาของกินแล้วใช่ไหมเราก็มาเดินดูเสื้อผ้าแฟชั่นกันบ้างนะคะ ก็มีหลาย ๆ มุมนะคะ ก็ให้เราเดินเลือกซื้อสินค้ากันเยอะมากๆ นี่ค่ะ ก็มีหลายราคานะคะ ทุกคน นี่ก็เป็นเสื้อผ้าแฟชั่นแล้วก็เป็นเสื้อผ้าเด็กเสื้อผ้าผู้ใหญ่ก็มีนะคะ บางหาที่นั่งทานกันก่อนนะคะ ทุกคน เยอะมากๆเลย ก็น้ำพริกนะคะทุกคนไม้ละห้าบาทสิบบาทราคาเริ่มต้นคือน่าทานมากๆนี่อย่างนี้เลยค่ะ น้ำซุปเป็นน้ำซุปกระดูกหมูนะคะ มาชิมค่ะว่ารสชาติจะเป็นยังไง ร้อนๆเลยค่ะ อืม ก็อร่อยนะคะทุกคนอีกแบบนึง นี่ เป็นอย่างนี้ค่ะ อืม อร่อยนะคะ น่าทานมาก แล้วรสชาติน้ำซุปคือแบบ นวลๆนะคะรสไม่โดดเกินไปไม่เค็มเกินไปไม่แบบ ไม่จืดเกินไปค่ะ รสชาติจะพอดีออกแบบ สามารถทานได้ทั้งคนไทยแล้วก็ต่างชาตินะคะ รสชาติดีมาก อืม อืม นี่ค่ะทุกคนซูชิ อืม ชิ้นใหญ่มาก อืม อร่อย ทุกคนลุยสวนค่ะ ชิ้นละสิบบาทนะคะ คนก็จะมีปูอัดนะคะ แล้วก็มีหมูนะคะ ทุกคน แล้วก็นี่ไข่หวานนะคะ แล้วก็นี่ปูอัด มาลองชิมเลยค่ะ ก็จะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ มาลองชิมว่าน้ำจิ้มจะเป็นยังไง เนขออนุญาตชิมก่อนนะคะ ทุกคน อย่างนี้เลย นี่ อืม ซีฟู้ดจะแบบออกเปรี้ยว รสชาติดีมากๆเลยค่ะ ทุกคน รสชาติเข้มข้นมากๆอู้อย่างนี้ค่ะ อย่างนี้เลย มาค่ะ ขออนุญาตชิมนะคะ อืม อืม อร่อยนะคะ ทุกคน รสชาติดีมากๆเลยอ่ะ นี่ ข้างในก็จะเป็นผักนะคะ แล้วก็มีปูอัดนะคะ แล้วก็มีแป้งพันอย่างนี้เลยค่ะ อืม อื ม อร่อย จ๊อดแฟร์นะคะ ตรงแดนเนรมิตที่เพิ่งเปิดได้ไม่นานนะคะ บอกเลยว่าแบบวิวสวยมุมถ่ายรูปแบบเยอะมาก แล้วคืออีกอย่างคือแบบยิ่งช่วงตอนประมาณ สี่ห้าโมงนะคะทุกคนเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะถ่ายรูปสวยๆเก็บไว้นะคะ ตรงปราสาทเนี่ยมีทั้งของกินของใช้นะคะ แล้วก็อีกอย่างคือเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะมานะคะ สามารถเดินทางมาได้นะคะ นั่งรถไฟฟ้า บี ที เอส มาลงตรงที่เอ่อห้าแยกลาดพร้าวนะคะ เดินตรงมาอีกประมาณ ห้าร้อย เมตรนะคะ อยู่ไม่ไกลนะคะ หรือไปลงตรงที่พหลโยธิน ยี่สิบสี่ นะคะ ก็เดินกลับมานะคะ ประมาณ ห้าสิบ เมตรนะคะ แล้วก็ตลาดนะคะ เปิดทุกวันนะคะ ตั้งแต่เวลา สี่โมงเย็นจนถึงเที่ยงคืนนะคะ ก็แวะมาดูได้นะคะ ของกินเยอะมากนะคะ บรรยากาศคือแบบมีมุมถ่ายรูปแล้วก็มุมนั่งเล่นคือเยอะมากๆนะคะ ก็ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ด้วยนะคะเพื่อนๆสำหรับ อี พี นี้ขอบคุณการติดตามรับชมนะคะ แล้วก็มาพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้ลาไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย